สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ที่วัดอ่วมอ่องประชานฤมิตรนะครับตำบลหนองเพลางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มีนาคม ทางวัดอ่วมอ่องได้มีงาน ทำบุญปิดทองหลวงพ่อประจำปีนะครับ ใครมาวัดอ่วมอ่องสิ่งหนึ่งที่ อาจจะมองข้ามก็คือ พระปิดตาแร่บางไผ่ที่ หลวงพ่อช้าง พระครู นนทกิจโกศลสร้างขึ้นตามตำรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องพระปิดตา แร่บางไผ่ของวัดอ่วมอ่องกันนะครับ คลิปนี้เราจะมามาหมู่กันเรื่อง พระปิดตาที่ทำจากแร่บางไผ่ ที่พระอาจารย์ช้าง ไปเก็บมาเอง จากพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก่อนที่จะกลายเป็นตำนาน วันนี้ยังมีตำนานที่มีชีวิตอยู่นะครับตำนานเรื่องพระปิดตาแร่บางไผ่ ที่หายไปอย่างที่น่าเสียดายคือ พระอาจารย์สุพจน์วัดสามงาม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับ แต่ตอนนี้มีตำนานที่มีเรื่องเล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า แร่ปิดตาบางไผ่ที่เห็นอยู่นี่นะครับ พระอาจารย์ช้างได้มาจากไหน มีการเก็บที่ไหน สถานที่นี้วัดอ่วมอ่องถือว่าใกล้สถานที่เก็บแร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระอาจารย์กันนะครับ ที่ไหนนะครับ สถานที่เก็บแร่บางไผ่พระอาจารย์ช้างบอกว่า อยู่ในชุมนี้ ตำบลนี้ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
น่าเจริญพรโยมสายเทพ
พระอาจารย์ครับ แร่บางไผ่เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าต้องอยู่ที่คลองบางไผ่ทางทางบางบัวทองนู้น เพราะว่าชื่ออันนั้นชื่อคลองบางไผ่
อ่า
อ่า
ใช่ แต่
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ที่มาเก็บเนี่ยตามตำรา
ครับ
เขามาเก็บอย่างแถบนี้ซึ่งเดิมทีเนี่ย เป็นเขตของอำเภอบางบัวทองคลองบางคูรัดเนี่ยมันจะออกไปที่ตลาดบางคูรัดได้
ครับ
เรามาทางส่วนราชการน่าจะปรับ พื้นเขตพื้นที่
ครับ
แบ่งเขตใหม่ก็มาอยู่ในอำเภอบางใหญ่ นะ
อำเภอไทรน้อยเนี่ย
เอ่อที่วัดเนี่ยอำเภอไทรน้อย
แต่สถานที่เก็บแร่เนี่ยอำเภอบางใหญ่
บางใหญ่ปัจจุบันเป็นบางใหญ่
แต่วัดโมลีอยู่อำเภอบางบัวทอง
บางบัวทอง ซึ่งตามประวัติเนี่ยหลวงปู่จันทร์มาเก็บ
ครับ
เก็บแร่บางไผ่ที่นี่
หลายคนถ้าไม่เคยศึกษาประวัตินะครับ ก็จะคิดว่าเก็บจากหน้าวัดโมลีไม่ใช่
บาง วัดบางไผ่
หลายคนอาจจะเก็บว่าวัดโมลี
คลองวัดมลีคลองบางไผ่อ่าไม่ใช่
คลองบางไผ่ แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้ริมถนนที่มีรถไฟฟ้าผ่านตรงนั้นนะครับ ที่แถวแถววัดโมลีนั้น อันนั้นไม่ใช่แหล่งเก็บแร่
ไม่ได้แหล่งเก็บแร่
แหล่งเก็บแร่อยู่ที่บ้านใคร
อยู่ที่แถวแถวบ้านโยมบันดีซึ่งอยู่ แกตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยจะมี มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เนี่ย วิ่งผ่าน
ผ่านไป
ผ่านไป
เสียดายนะครับตอนที่เขาขุดตรงนั้นน่ะหรือทำให้ไม่มีใครดู
ไม่ ไม่มีใครดูมีแร่ขึ้นด้วย
เอ้า มีมีใครไปเก็บให้ตอนแรกขึ้น
มีแร่ ไม่ไม่มีใครเก็บแล้วไม่ไม่
เอ็ม แปดเอ็ม แปด เอ็น แปดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับที่ผ่านไปเมืองกาญเนี่ยผ่านแหล่งเก็บแร่
คนเก็บแร่
ครับ
ที่อยู่ในดิน
จะอยู่ในดิน
แล้วก็เขาเวลาเขา แต่เจาะตอหม้ออะไรขุดดินขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแร่บางไผ่
มีคนมีมีคนแอบมาเก็บไหมหรือพระอาจารย์ไปเก็บมาบ้าง
ขึ้นมาด้วย ไม่ไม่ได้ไปเก็บเพราะว่าไปเจออีกทีเนี่ยเขาเรียกว่าแร่แร่ตาย เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วตากแดดนาน แร่ก็จะตาย
อ๋อเสียดายนะครับคนที่สร้างถนน เอ็ม แปดสิบเอ็ด เขาไม่รู้ประวัติศาสตร์
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
อ่า
อ่าส่วน ดินที่เขาขุดขึ้นมาเนี่ยมันมันก็ เป็นเป็นก้อนอะที่เห็นเห็นนะนะพอเราไปเดินดูอ้าวนี่มันแร่มันจะเป็นก้อนก้อนที่เหมือนดินที่มีสีสนิมอยู่
ครับ
เพราะว่า ดินที่เป็นสีสนิมเนี่ย ที่ได้คุยหรือได้ไปศึกษากับอาจารย์ ไวยพจน์วัดสามงามเนี่ยท่านบอกว่าหน้าแร่มันตายเพราะว่าตากแดดมานานถ้าอยู่ใต้ดินเนี่ยมันยังมีน้ำใต้ดินเนี่ยซึมซับให้หล่อเลี้ยงอยู่
หล่อเลี้ยงอยู่
อ่าแล้วตามตำราของแร่บางไผ่เมื่อ
พระพระอาจารย์ไม่ไม่ได้จิตใจก็ต้องสร้างตอนสร้าง เอ็ม แปดหนึ่ง นี่เขาก็ต้องผ่านแหล่งแร่
เขาไม่รู้หรอกเขาคนสร้างเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็จ้างช่างจาก อ่าพวกชาวต่างชาติพวกพม่าอะไรพวกพวกเขมรอะไรเนี่ยเป็นคนงาน
อ่า
อ่าเขาก็ทำงานของเขาปกติ
อ่า
แต่คนที่ได้ศึกษาเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วคนพื้นที่เขาก็จะรู้
ครับ
แต่เขาไม่ได้สนใจเพราะว่าในคนพื้นที่เขาก็จะเห็นของเขาเป็นประจำอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้สนใจว่าจะต้องเอามาทำในเรื่องของเครื่องรางของขลัง
อ่าผ่านตรงช่วงอำเภอบางใหญ่นะครับ เอ็ม แปดหนึ่ง เนี่ยนะครับจะเป็นแหล่งแร่
แหล่งแรก
เสียดายพระอาจารย์ไม่ได้ไปหา
ก็ไปไม่ได้ช่วงที่เขาทำไม่ได้ไปหาแต่เราใช้วิธีว่าลงไปงมในคลองเอาเอง
อ่า อันนี้อันนี้หาหาแหล่งแร่เหมือนกันแต่ใช้ที่ลงคลอง
ลงคลอง
เดี๋ยวก่อนตรงบ้านโยมอะไรนะครับ
ยมบันดี
โยมวันดีเนี่ยมีคลองที่ติดแหล่งแร่
อ่าเป็นคลองบางคูรัดนี่แหละ
บองคงคางคูรัต
อ่า
ช่วงช่วงนี้
ใช่ใช่
ช่วงอื่นไม่มีเหรอพระอาจารย์
เขาก็มีแต่มันไม่ได้ขึ้นเยอะแบบแถวแถวนี้
ครับ
แร่นี่ก็จะขึ้นเป็นที่
ครับ
อย่างย่ามบ้านยมมาลีเนี่ยเขาจะเป็นสวนท้องร่อง
ครับ
ท้องร่องผักซึ่งเคยเข้าไปดูเนี่ย เราก็ไปเดินเก็บเก็บเสร็จเราก็เอาแร่ให้เขาไปเพราะว่าเราไม่ได้ขอแต่เพียงเราไปเดินดูเดินเก็บก็เจอเจอแล้วก็ให้เขาไปจบ
อันนี้บอกว่ามีแร่
มีแร่
มีใครมาเก็บแร่ที่บ้านโยมโมลีบ้างฟังไว้นะครับ
อ่า
ที่นี่เป็นแหล่งที่เก็บมีวัดไหนบ้าง
ก็ เอ่อก็ส่วนหนึ่งก็คือวัดสามงามอาจารย์
วัดสามงามอาจารย์สุพจน์
อาจารย์ไวยพจน์ชื่อ
อาจารย์ไวยพจน์
อ่าแล้วก็
มรณภาพไปแล้วนะครับ
อาจารย์สมศักดิ์วัด
อาจารย์สมศักดิ์
วัดนครอินทร์
วัดนครอินทร์
แล้วก็อาจารย์เอื้อนวัดโมลีปัจจุบัน องค์ปัจจุบัน
อาจารย์เอื้อนหรือเป็นพระเป็นพระเป็นพระลูกวัด
เป็นเจ้าวาด
อาจารย์เอื้อนวัดโมลีเขาก็รู้แหล่งแร่
อ่ารู้เขาก็มาเก็บที่นี่
เขามาเก็บที่นี่
อ่าที่โยมบันดีเขาเล่าให้ฟัง
ครับ
พอไปเขาก็พูดให้ฟังว่าอ่ามีคณะนี้วัดนี้วัดนี้เขามาเก็บ
เดี๋ยวเราเดี๋ยววันหลังนี้เป็นตำนานนะครับแหล่งแร่ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
เขาเขายังไม่ได้ทำเป็นบ้านจัดสรร
ไม่ได้เป็นยังเป็นท้องไร่ท้องนาอยู่
คงอีกนานหรือไม่แน่ใจ
ก็ เอ็มแปดหนึ่งมาแล้วนี่
เอ็ม แปดหนึ่งมาแล้ว
คง คงไม่นานละคงจะได้เป็นในนั่นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
อ่า
ในอนาคต
คือไม่ต้องเสียดายนะครับที่บ้านจัดสรรย่างบางบัวทองตรงนั้นไม่ใช่แหล่งแร่แหล่งแร่ยังยังอยู่
ไม่ใช่ ยังอยู่ที่บางใหญ่นี่
ครับ ครับ พระอาจารย์ตอนพระอาจารย์ไปเก็บเนี่ยพระอาจารย์ไปเก็บเพราะอยากรู้หรือเพราะอยากจะมาเอามาสร้างวัด
ก็ เริ่มเดิมทีเนี่ยเราได้ไปช่วยงานวัดสามงามของอาจารย์ไวยพจน์
ครับ
แล้วก็ได้สอบถามที่อาจารย์ไวยพจน์ก็มีเราทำ อ่าหลวงพ่อเงินแร่บางไผ่และปิดตาแร่บางไผ่ แล้วก็ไปเจอแร่บางไผ่ที่เขาใส่ตุ่มไว้ สองตุ่ม
พระอาจารย์สุพจน์เขาไวยพจน์
ไวยพจน์ชื่อ
เขาเก็บไว้เป็นตุ่ม
เป็นตุ่มแล้วเขาก็เลี้ยงด้วยน้ำข้าวปลา
ครับ ครับ
เราก็ศึกษาทำไมต้องเลี้ยงน้ำด้วยน้ำข้าวปลาเขาบอกว่าแร่บางไผ่เขากินน้ำข้าวปลา
ครับ
เออแล้วอาจารย์ทำไงก็ในน้ำในคลองนั่นแหละ
อ่า
แล้วก็เวลานั้นปลาพวกปลาสวายเขาก็จะมาอยู่แถวที่วัดสำงาม
อ่า
เขาก็ตักน้ำในคลองนั่นแหละมาใส่ในตุ่ม
ไม่ต้องเอาปลาไปเลี้ยงเป็นขาวออกมานะครับเอาน้ำที่มีปลาเลี้ยงปลาอยู่
ไม่ใช่ อ่าปลาอยู่เขาก็ตักในคลอง
ครับ ครับ
แล้วบางทีเนี่ยคลองมันใช้ไม่ได้ เขาไปขอน้ำเขาปลาที่ตามตลาดที่เขาขายปลานะ
ครับ
เอาไปขอขอน้ำก็เอามาเทใส่ผสมน้ำแล้วก็เทใส่ไป
ครับ
อ่าแร่เขาก็ยังเหมือนว่ามีชีวิตอยู่ว่างั้น
ครับของพระอาจารย์นี่ต้องต้องต้องเลี้ยงด้วยน้ำขาวปลาไหม
เลี้ยงเลี้ยง ส่วนส่วนที่อยู่ในถังดำนี่
เนี่ยสกัดแล้ว
สกัดแล้วเป็นถลุงแล้วถลุงเป็นแร่แล้ว
ถลุงแล้ว แร่ที่เก็บมาเป็นก้อนดินหนึ่งก้อนเนี่ยพระอาจารย์เก็บทำทำแร่ถลุงได้แร่ได้แร่บางไผ่ได้กี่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 ขีด
ก็ที่ได้ชุดคุยกับช่างนะช่างที่หลอมแร่บางไผ่เนี่ยคือช่างวิเชียรเขาบอกว่า แร่ที่เป็นก้อนดินเนี่ยสิบกิโล อ่าหนึ่งกิโลก่อนหนึ่งกิโลได้แค่สามขีด แล้วสิบกิโลจะได้เท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนอย่างอย่างตัวตัวนี้เป็นอันนี้เป็น
ถ้าพูด แร่ดิบ
อันนี้เป็นก้อนดินที่เป็นมีแร่บางไผ่
อ่า อ่าตอนนี้เริ่มจะแข็งแล้วเพราะอันนี้เก็บมาสิบกว่าปีแล้วก้อนนี้
อ่า สิบก้อนนี้เก็บมาสิบปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
แล้วถ้าหลุงแล้วได้แบบไหนครับอาจารย์
อ่าถ้าลงแล้วจะเป็นก้อนแบบนี้
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ก้อนไอ้นี้ถลุงบริสุทธิ์แล้ว
ก้อน เนี่ยถลุงแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาก้อนนี้นะครับไอ้ดินด้วยแล้วก้อนนี้ด้วย เอาไปตรวจสอบด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์นะครับว่ามันคือแร่อะไรมีส่วนอะไรบ้างแล้วก็พระปิตา
อ่า
พระอาจารย์ส่วนที่ส่วนที่ถลุงแล้วทำเป็นเนื้อโลหะพระปิตาแร่บางไผ่
แต่มันจะมีคุณสมบัติที่เปาะ
องค์พระจะปอก
ตกแล้วแตก แร่บางไผ่นี่ไม่ได้เหนียวนะ
อ่า
จะเปราะ
จะปอก
อ่าจะเปราะถ้าตกไปเนี่ย องค์พระก็จะแตกเหมือนกับตอนที่ทำรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่เอี่ยม ช่วงคอเนี่ยจะเล็ก
อ่า
บางทีตกก็เป๊ะ
คอหัก
คอหักก็จะเป็นงั้นแต่บางเมื่อก่อนเนี่ย อาจารย์ประหลัดไวยพจน์
ครับ
พระครูประหลัดไวยพจน์วัดสังฆท่านก็ทำเหมือนกันแต่ ช่วงคอมันจะแตกไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับ
อ่า แล้วก็เลยทำเป็นปิดตาพิมพ์ของวัดโมลี
อันนี้พระอาจารย์พิมพ์ปิดตาพระอาจารย์นี่จำลองเอาแบบมาพระพิมพ์อะไร
พิมพ์ปิดตานี้พิมพ์เอาแบบมาจากวัดสะพานสูง
ใช้พิมพ์
พิมพ์
ล้อพิมพ์วัดสะพานสูง
ล้อล้อพิมพ์วัดสะพานสูง
ครับผม
เดี๋ยวไปหาพระพระยี่ให้พระยี่สึกให้ อ่าไปหาพระยี่ ยี่ยี่ ที่เทศองค์เทศองค์เทศ
ว่าพระไม่ว่าง พระไม่ว่างเน้นต้องอยู่อีกคืนนึง นี่ตอนนี้พระกำลังเดินผ่านอยู่นะครับ อ่าพระอาจารย์ครับแร่บางไผ่เนี่ยทำพระได้เต็มองค์ไหมอย่างเงี้ย
ก็ เวลาหลอมเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์
อ่า
เราก็คัดเอาตัวที่สมบูรณ์เนี่ย มา ให้ญาติโยมได้ เป็นของที่ระลึกเวลาที่จะสร้างอะไรเราก็ให้เป็นที่ระลึกไป
ครับ
เนี่ยช่วงที่เราทำแร่ปิดตาเนี่ยตอนนั้นกำลังสร้างกุฏิ เลยโยมก็
ได้ได้ได้ทุนสร้างกุฏิไหม
ก็พอได้พอได้ เป็นจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะก็ไม่ได้มากหรอกเพียงแต่ว่า
ครับ
เรา กำลังเป็นวัดที่กำลังพัฒนา
พระ
มันไม่มีอะไรเลยด้วย
พระอาจารย์ช้างโนเนม โนเนม
อ่าก็นอนเนี่ยอ่าไม่ไม่
โนเนมไม่มีใครรู้จัก <laughs> แต่ในในรู้ในคณะสงฆ์นะครับเขาจะรู้จักเพราะว่าเป็นเจ้าคณะอำเภอ
อ่าก็จะรู้จักกันเยอะตั้งแต่เป็นเลขาเจ้าคณะอำเภอเกร็ด
ครับผม
แล้วก็มาเป็นมาอยู่ที่นี่คนก็รู้จักเยอะ
พระอาจารย์ครับคนพื้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าแร่ปิดตาแร่บางไผ่เนี่ยเอาไปหลอมเป็นลูกลูกกระสุน
ลูกกระสุนเป็นลูกกระสุนไว้พกติดตัว
อ่า อ่า
มันไม่ไม่ได้ชาวบ้านจะหลอมไว้แค่พกติดตัวเพราะว่ามีคุณวิเศษในตัวที่
อ่า
ชาวบ้านที่เขาเล่นแร่แร่ธาตุสมัยโบราณ
ครับ
ต่อมาหลวงปู่จันทร์วัดโมลีเนี่ยท่านก็
เข้าใจว่าเขาได้ยินเรื่องนี้
ก็เป็นพระเขมรที่ได้รับการที่ศึกษามา
ครับ
พอศึกษาแล้วเห็นว่าเออแร่เนี่ยมันมี ธาตุกายสิทธิ์ในตัวเหมือนแร่เหล็กไหล
ครับ
ท่านก็เลยมาเก็บแล้วก็ไปทำเป็นพระปิดตา
อ๋อชาวบ้านเนี่ยใช้ก่อนหลวงปู่จันทร์
ก็จะใช้ก่อน
คนพื้นนี้ใช้ก่อนหลวงปู่จันทร์
ใช้ใช้ก่อน
ครับ
แล้วในแร่เนี่ยอย่างก้อนดิบๆเนี่ย
ครับ
นะก้อนดิบเนี่ยอย่างเงี้ย บางบางก้อนเนี่ยมันจะมีแร่เงินแร่ทองคำอยู่ ผสมอยู่ด้วย
อ่า
ก็เป็นเป็นทางเดินของแร่นะ
ครับ
มันก็เป็นแร่ที่เกิดจากธรรมชาติย่อมมีอะไรผสมอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครับ
นะก็มีญาติโยมเนี่ยเขาก็บอกว่าส่วนของเขาเนี่ยที่เขาเอามาบูชาก้อนแร่เนี่ยมันจะเป็นเห็นก้อนเงินเป็นเส้นทองคำอะไรอยู่ในก้อนแร่เลย
เอาเขาเอาก้อนแร่ดิบมาบุมามาพกเลย
ว่าพกว่าบูชาที่บ้าน
แต่ มาเก็บไว้ที่บ้าน
อ่าอันนั้น อันนั้น
คนพื้นที่เขาเชื่ออย่างนี้ว่ามีมีคุณในตัว
อ่าเชื่อ อ่า
นี่นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์ผมจะยืมพระอาจารย์ไปพระอาจารย์ครับสร้างได้เยอะไหมพระปิดตาแร่บางไผ่
อ่ามีพิมพ์ชลูดได้ห้าร้อยห้าสิบห้าองค์ช่วงนั้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ขออนุญาตหลวงปู่หลวงตาวาดเนี่ยวัดสะพานสูงว่าจะทำพระปิดตาเพื่อมาเป็นของที่ระลึกให้กับโยมร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิ
ครับ
แล้วหลวงตาวาดก็ร่วมบุญมาสร้างกุฏิด้วยตอนนั้น
ครับครับ
หลังที่หลวงตาเป็นเจ้าภาพอยู่ที่อยู่ที่ สองล้านห้าหลังแรก
ครับ
แล้วก็ทุนยังไม่พอก็เลยต้องต้องหาเพิ่ม
ครับ พระอาจารย์ครับเนื้อผงที่เป็นผงนี่ก็ไปทำเป็นเนื้อผง
เนี่ยเนื้อผง เดินเนื้อผงแบบนี้ ที่เนื้อผงผสมเนี่ย เนื้อผงนี่ก็มีผงของสายวัดมันสูง
ครับ
ผงเนนผวาของปู่ว่า
ผงเมนผวาของหลวงปู่วาด
ของตาวาด
หลวงตาวาด
ซึ่งผงเนนผวานี่ก็คืออัฐิของหลวงปู่เอี่ยม
ครับ
ซึ่งที่ได้มาจากหลวงตาใหญ่ นะได้มาจากหลวงตาใหญ่ แล้วเราก็มาผสม
เขาไปศึกทางนู้นครับ
ไปหาพระยี่ไปหาพระยี่ อ่าก็บอกให้ไปหาพระยี่
ครับ
แล้วเราก็เลยเอามาผสมที่ได้จากหลวง ตาวาดเอามาผสม
ครับ
แล้วก็ปัจจุบัน ผงเนนผวาหลวงตาวาดเนี่ยให้ไว้อยู่กับวัดอมอ่อง
อ่า
อยู่กับวัดอมอ่อง
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ ก็เอามาผสม เป็น ผงมวลสารที่ใช้ทำพระ
พระเนื้อผง
เนื้อผงอยู่เรื่อยๆ
พระอาจารย์ ทั้งทั้งที่คนรู้แต่ทางวัดไม่ได้ทำประชาสัมพันธ์ไปเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแค่บอกข่าวลูกศิษย์ลูกหาไป อันนี้นะครับตอนนี้ พระอาจารย์องค์ละพันสองพันห้าองค์ใหญ่
นุ่มใหญ่สองพันห้าเป็นเนื้อแร่ล้วนๆอันเนี้ย
ครับ
อันนี้จะเป็นพิมพ์เสียนโต
ครับผม
เนี่ยจะเป็นแร่ล้วนเลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะตกเนี่ยจะแตกเพราะคุณสมบัติของแร่บางผักจะเปาะ
อ่า
หลอมออกมาแล้วจะเปาะเนี่ยแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ยังแตกยากอยู่
ก็ ยังแตกยากอยู่
แต่ถ้าเป็นของหลวงปู่จันทร์นะครับอย่าทำตกนะครับเพราะว่ามันแร่มันกร่อนแล้ว
แต่ เหมือนเหมือนกันนั่นเก่าแล้วก็จะมีโอกาส
อ่า ครับอันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน
แตกเหมือนกัน
ถ้าตกลงบนหินเราแตกเหมือนกัน
แตกแตกเหมือนกันเพราะมันเป็นคุณสมบัติของเขา
ครับ ครับ
เนี่ยที่ว่าเป็นพิมพ์เสียนโตเนื่องจากว่ามือเล็ก
ครับ
มือเล็กแล้วเสียนจะใหญ่
ครับ
ก็เลยเรียกว่าพิมพ์เสียนโต
เดี๋ยวจะขอพระอาจารย์ขอไปตรวจองค์นะ
ได้ได้
ขอไปตรวจทั้งเนื้อผงกับเนื้อโลหะไปตรวจนะครับว่า แร่บางไผ่เนี่ยคือแร่อะไรมีส่วนผสมเหล็กตระกูลไหน
อ่ะ อ่า
วัสดุโลหะตระกูลไหนอันนี้แม่เหล็กดูดติดไหมพระอาจารย์
ติด
ติด
แต่ไม่ได้ติดแบบตะปูนะ นึกนึกถึงเหล็กชนิดหนึ่งที่เป็นตะปู แล้วเอาแม่เหล็กดูดเนี่ย
มันจะวิ่งหาเลย
มันจะวิ่งหาแล้วติดดึงออกยาก
ครับ
แต่แร่บางไผ่เนี่ยเวลาดูดเนี่ยมันติดยกขึ้นมาเราขยับหลุด
หลุด
ติดบางๆบางองค์ก็ไม่ติดแต่ถ้าเราวางไว้บนกระดาษที่เราเล่นสมัยเด็กๆแล้วก็เอาแม่เหล็กเนี่ยวางไว้ข้างใต้แล้วก็ลัดดึงแม่เหล็ก
ครับ
แร่บางไผ่ก็จะเคลื่อนตาม
นี่นะครับ พอผมว่าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยผมก็จะไปมอบให้อาจารย์คมไตรเวชไว้เป็นวัสดุมวลสารทำพระเนื้อผง พระอาจารย์อย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ยเอาไปหลอมก็ได้นิดเดียว
ได้
แล้วที่สำคัญคือแร่นี้ถ้าหลอมด้วยไอ้ไอ้ไอ้เตาหลอม
เจ้าหลอมเบ้าเบ้าหลอมพระเนี่ยเป็นเบ้าใหญ่ๆที่เขาหลอม
ไอ้เบ้าหลอมเนี่ย ครับที่หนาๆเลยที่เราเห็นเลยเนี่ย
ช่างวิเชียรที่เขาหลอมพระปิดตาแร่บางไผ่ของอาจารย์ไวยพจน์กับของวัดองค์อ๋องเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังว่าการหลอมแร่บางไผ่ครั้งหนึ่งเนี่ย กินเบ้า กินเบ้าไปเยอะ
แร่บางไผ่กินเบ้า
กินเบ้า
หมายถึงว่าเบ้าแตก
เบ้าแตกรอได้ประมาณสองครั้งกว่าสามครั้งก็แตก
คือบางทีเขาอาจจะหลอกแค่สองครั้งพอแล้วต้องไปเอาเบ้าอื่นหลอก
รอ
ถ้าถ้าหลอกครั้งที่สามแตก
จะแตก ที่ช่างวิเชียรเขาเล่าให้ฟังนะ
ครับผม
ไอเราไม่ได้นั่นนะ
ครับ
ช่างวิเชียรเขาเล่าให้ฟัง
ครับ
และอีกดอกนึงอ่ะอีกดอกอ๋ออีกดอกอยู่นี่
ครับ
ที่ให้ไว้อ่าอ่า
ครับ
ก็เลย ถามเวลานี้ก็จะคุยกับช่างวิเชียรทุกวันนี้บางทีก็แวะไปคุยกับช่างวิเชียร
ครับ
แล้วก็มวลสารเนี่ยในถังเนี่ยมันก็เป็นเศษที่เหลือแล้วขอช่างวิเชียรก็มา
ครับ
เป็นแร่บางไผ่ที่เราถลุงแล้วเนี่ยเป็นเศษที่เหลือ
พระอาจารย์เราเราเอาเหล็กใส่เพิ่มเติมไปได้ไหม
มัน
ถ้าเราหัวหมอ
ได้ มันได้แต่เหล็กคุณภาพของแร่บางไผ่มันจะด้อยลง ก็ ที่ดูดูเนี่ย คือเห็นบางวัดเขาทำเนี่ย มันเหมือนเนี่ยเอาแม่เหล็กดูดติดตึกเลย มันไม่เหมือนกับแร่ของเรา มันก็เลยเอ๊ะวัดบางวัดก็ทำบอกว่าแร่บางไผ่ เอ๊ะแล้วมันไม่เหมือนของเรา
<laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวนี้นะครับ
เราเราไม่ได้โจมตีเขานะแต่เรา
เพราะอันนั้นผมได้ก้อนแร่ไปแล้วนะครับเพื่อให้ความ เอฟ ซี สบายใจนะครับว่าก้อนแร่บางไผ่นี้โลหะมันอ่านได้นะครับแต่เสียดายนะครับ M เอ็ม แปดสิบเอ็ด ขุดผ่านแร่ชัดๆเลยไม่เราไม่รู้เวลา
อ่า ไม่รู้อ่า
ไม่พอดีกันนะครับ
อ่า
นี่นะครับพระอาจารย์ ปัจจัยจากให้เช่าบูชาเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็ช่วงนั้น
อ้าว
กำลัง
เฮ้ย
ทำกุฏิซึ่งวัดมันใกล้จะล้างอ่ะ
ครับ ครับ
แล้ววัดเราก็เป็นวัดที่อยู่ไกลปืนเที่ยง
ครับ
ติดชายแดนนครปฐมสุดชายแดนของจังหวัดนนท์
ไปถึงก็จะเป็นศาลายาแล้ว
อ่าก็จะเป็นศาลายา
นี่นี่นี่อยากจะมาออกคลิปด้วยนะครับชื่ออะไรตอนนี้
ไอ้ทองแดง
ทองแดง ไปไปไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจ้านายเจ้านายออกคลิปก่อน
อ่ะไปก่อนไป
ไปก่อนไปก่อนไป
ไปไปไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปไปพอแล้วพอแล้ว ตอนนี้ เราอยู่ตรงเนี้ยเราเป็นวัดที่กำลังจะล้าง
ครับ
แล้วช่วงนั้นมาอยู่ใหม่ๆเราเป็นลูกศิษย์ของตาวาด ก็ นึกถึงว่าเออ เราจะทำอย่างไรวัดเราก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย แล้วก็เมื่อตอนนั้นยังไม่มีหลวงพ่อประทานพร
ครับ
พระพุทธรูปที่ให้คนได้กราบไหว้
ครับ
เราก็ ต้องหา ปัจจัยมาสร้างวัด เพราะว่าญาติโยมที่จะเข้าวัดตอนนั้นไม่มีแล้วหมดแล้ว
ครับ
อ่าเราเราก็ต้องหาวิธีก็เลยเออนึกถึงหลวงตาซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ได้เมตตาขออนุญาตจะสร้างปิดตาแร่บางไผ่รุ่นวาสนา บารมีวาสนาหมายถึงหลวงตาวาด
อ๋อฟังไว้นะครับอีกหน่อยพระองค์นี้อาจจะองค์เป็นล้านก็แปลว่ารุ่นวาสนาบารมี
อ่า บารมีของหลวงตาวาด
คือบารมีของหลวงตาวาด
บารมีหลวงตาวาดสร้างให้ที่วัดองค์อ่อง
วัดอ่วมอ่องนะครับ
แล้วท่านก็ปลุกเสกให้หนึ่งไตรมาส
ครับ
ช่วงนั้นก็มอบให้ท่านไว้ทั้งตลอดสามเดือน
ครับ
เมื่อเสร็จแล้วก็ไปเข้าพิธี ที่วัดค้างคาว
ครับ
จังหวัดนนท์ของหลวงปู่เปีย
ครับ
ก็ไปเข้าที่นั่นด้วยแล้วก็ที่วัดที่หลวงตาไปปลุกเสกก็ไปใช้เขาเข้าด้วย
พระอาจารย์ครับพอมาเป็นเจ้าคณะอำเภอเนี่ย ในอำเภอไทรน้อยเนี่ย มีพระที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพระที่ถูกนิมนต์ไปปลุกเสกหลายรูปไหมครับพระอาจารย์
ก็ยังมีอยู่นะยังมียังมีก็
ครับ มีพระอาจารย์เชียน
พระอาจารย์เทียนนะ
วัดสโมสร
พระสโมสรแล้วก็พระสมศักดิ์ลูกศิษย์หลวงพ่อประสิทธิ์ที่เขายังเป็น
แล้วก็ พระเดี๋ยวก่อนหลวงพ่อประสิทธิ์วัดไทรน้อย
อ่าก็จะมีลูกศิษย์ใช้ลูกลูกหนึ่ง
พระสมศักดิ์
อ่าพระโบ
เป็นเจ้าวาดยัง
อย่างอย่างเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยอาวาสเจ้าอาวาสวัดไทรน้อย
อ่า
พระสมศักดิ์ลูกศิษย์หลวงพ่อวัดประสิทธิ์วัดไทรน้อย
อ่าวัดไทรน้อย
ครับแล้วมีวัดอื่นไหมพระอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่ก็มีอาจารย์แมว
อาจารย์แมววัดไหน
อาจารย์แมววัดละคร
ฮะ อาจารย์แมววัดลากค้อนนี่ผมอยู่ใกล้ๆกับวัดลาดนิยม
ใกล้ๆกัน
ครับ
แล้วก็อาจารย์แมวเนี่ยเป็นสาธรรมิกที่ไป อยู่พม่าไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานด้วยกัน
พระอาจารย์อาจารย์แมวเนี่ยอายุเท่ากันไหม
อาจารย์แมวอายุน้อยกว่า
อ่า เป็นเจ้าวัดวัดไทรน้อยอ่าวัดลากค้อน
อ่า ละครตอนนั้นเนี่ยที่ ไปทำงานอยู่กับวัดสามงามเมื่อเนื่องจากว่าเราไปปฏิบัติกรรมฐานที่ประเทศพม่าด้วยกัน
พระอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าเรื่องวัดลากค้อนนิดนึง
อ่า
ผมเคยถามว่าลากค้อนเนี่ยมันค้อนอะไร
มันเป็นค้อนที่หาปลา
เออ <laughs> วัดลากค้อนเนี่ยมันแผงมาจากวัดลากขอน
อ่า
เขาใช้ขอนเนี่ยลูบไปตามท้องนาแล้วก็จะมีปุดขึ้นมาเขาก็ซุ่ม
อ่า อ่า
วางไว้นะครับเดี๋ยวคนบอกเอาเอาเอาค้อนตอกตะปูคนละค้อนกัน
มันไม่ คนละค้อน
แต่มันเพี้ยนไป
แต่เพียนเพียนแต่ถ้าความจริงคือขอนที่เขาลากหาปลา
ครับผม ครับผม
อ่าก็เลยเรียกว่าลากขอน
พระอาจารย์วัดละแหงนี่อยู่อยู่อยู่ไม่ได้อยู่นี่
อยู่ในอำเภอไทรน้อยวัดวัดละครนะ
แล้ววัดละแหง
วัดละแห่งนี้อยู่ใน
ปทุมธานีลาดหลุมแก้วมันมันเว้าเข้ามานะครับ
อ่าเวลาเข้ามา
แล้วก็ถ้าเลยไปทางนู้น ไอ้วัดตรีทศเทพวัดตรี
ศาลาสีมาเขตนั่น
มันไม่อยู่อยู่ไซน้อยไหม
ไม่อยู่อันนั้นจะไปราชบุรีแล้ว
ราชบัวหลวงแล้ว
อ่า
นี่นะครับคือเขตนี้มันเขตติดต่อ อำเภอนี้ยาวนะครับ
อ่า
นี่นะครับ ก็ถ้าใคร เอฟ ซี ท่านไหนนะครับอยากได้พระชุดนี้นะครับเดี๋ยวทางช่องจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วจะพระเอาพระชุดนี้ไปตรวจสอบให้นะครับ
ครับ
พระอาจารย์รบกวนแค่นี้เลยครับ
อ่าว่า อ๋อพรุ่งนี้มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวโทรคุยนะกำลังคุยงานอยู่ อ่าอ่าอ่า